วันนี้จะมาออกให้ดูสร้างฟาร์มท็อปจาก AC c o r e กันนะคะก็สร้างฟาร์มนี้เมื่อตอนสัพักใจแล้วนะคะก็สร้างเสร็จทีนี้ว่า เมื่อกี้ลองอัพอัพคลิปที่สอนสร้างฟาร์มมีไปกำลังลองอัพโหลดในคลิปอัลบั้มเด็กโงในไทยมาสเตอร์แล้วนะคะแต่ว่าอัพมโหลดมันไม่สำเร็จเลยนะคะเราก็จะมาบอกวิธีสร้างสร้างฟาร์มของจากเอซีโคสกันนะคะก็ช่องพี่คุณนี้จะสอนสร้างฟาร์มต่างต่าแบบรายละเอียดจะจะไม่ จะไม่สอนสร้างฟาร์มเร็วๆนะคะไม่เหมือนช่องอื่นๆเลยนะคะก็วางถ้าใครอยากสร้างฟาร์มท็อปแบบนี้ก็ไปดู AC Close ันได้เลยค่ะในใน u t u b e นะคะเซิร์ชอ g l i s h เซิร์ชว่า AC Close ค่ะเธอจะเจอช่องของพี่คนนี้ของพี่เขานะคะ อาจจะพี่เขาไลฟ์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 สตรีมเกมแมคคาบนแมคคาเจว่าในคอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีเอ่อไลฟ์ไม่รู้ว่าไลฟ์วันกับทุกวันไหนนะคะว่าเดี๋ยวพูดถึงภาษาฟาร์มฟาร์มนี้กันบ้างนะคะวาง อ่ถังน้ำแสตวังบันไดทับแล้วก็เอาโนน่ะเอามาวางสี่ทิศก็คือทิลาสี่มุมวางมุมตรงตรงกลางบันไดที่มาถังน้ำไว้นะคะวางวางทิกสี่ทิกนะคะนับ หนึ่งสองสามสี่หรือสองสี่ก็ได้ค่ะแล้วแต่คนจะนับนะคะเพื่อไม่ผิดพลาดเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะเราได้แค่นี้ค่ะเซลไอเกนบายที่เหลือก็โอ้ยแหละเมื่อไหร่ฝรั่งจะออกอ่ะ I like the space position because there's are lot of spades. He's a magician? I like this one a lot. I love this, like, the... One, one. The card suits. I like the old-fashioned clothing. Oh, they even have the names on the top. I like the uh, letters, like K. Good. Uh, the K, uh, the surprisingly amazing from the 70s. Uh, like

i think I'm sick. A samurai. Samurai. Oh, yeah. That's a huge ship. โลูออกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะโอเคที่เหลือเอาวางวว้วางวางสร็บ,บเลย โดยไม่ต้องปิดเบียกข้างในหมดนะคะเพราะว่าวางเฉพาะตรงวางบลอกเต็มน,นะฮะ Vulcan. I like the name. I wonder if they got a new opening every season or every different, um... Different I the, um... that... I I So, sharp. I love the vibe. Hey, I think they always end with like the if that's how every ending is, i I like that. Oh my favorite sport. That's my favorite guys of The Egg Island. Uh. Love the colors built in the background, that's nice. Children? So, oh is that opinions? Uh. Okay, actually, uh. the way we design the Megazords so or whatever they call them here. Should go. Central Command Center was not that like that huge, but it was a little bit I love how the ending is always like the same, it's kind of like a franchise-specific. Dynamite. I okay. actually love the shade of pink they used. It's uh, not that common, I it. It's like it. It's like a baby pink, color? do Baby red color. Flip back right another box there. ก็ได้ประมาณหน้าตาแบบนี้นะคะก็ตอนสักพักไปดูเอไอซีคอร์สนะฮะพี่ชันเนคนนี้ก็สอนสร้างฟาร์มต่างๆในไหมครับเป๊ะเบสลอ็อกหรือไหมครับเจอว่านะครับบิน,นคอมพิวเตอร์ที่ตั้ง ที่โต๊ะที่บ้านเคลื่อนย,ย้ายไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะและ,และเล่นเกมแมคราบเจว่าสามารถไปคอมเล่นคอมพิวเตอร์ที่บ้านหรือคอมโน้ตุ๊กก็ได้ค่ะส่วนแมคราบเบทลองนะคะก็แลกนผ่านโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นเลยหรือจะเป็น iPhone iOS หรือโทรศัพท์มือถือ Android นะคะก็สามารถเล่นได้โทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะ ไหมครับสร้างฟาร์มนี้ไม่แน่ใจว่าสร้างฟาร์มครบไหนไหมครับเจว่าบนคอมได้ไหมอันนี้หรือไม่แน่ใจนะคะก็น่าตามประมาณนี้เนาะแมวแมวมันเกิดแล้วนะคะแต่ซว่ายังไม่ได้ ใส่ปุยอีกแล้ว ABC, เอฟซีที่ทำไมไมินิเจอร์ชาวนาวทุกคนทำไมต้องใส่ใตัวนี้ใส่ปุ๋ยเนาะปนมิลเนาะคอ,ะอะนาต้า พูดง no like, ่ายเลยนะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็กด stop ตรงคลิปหรือวีโออในยูท right> ูบก่อนนะคะผ่านสร้างกดในคอมนะกด stop ก่อนแล้วก็เราสร้างก่อนเสร็จกดเพลงกด stop กดเพลงไปเรื่อยๆแล้วเราสร้างจะได้ไม่งงนะคะถ้ากดเอ่อถ้าคลิปไหลลื่นเกรวเดียวทา์มัน ไม่สามารถจ้างทีเดียวตามแต่ไมีได้เนะคะราะว่าตามช่องนะ้างแต่เรีวิวเกิไปทำให้เราจงตั้งตามตามตะสร้างตามมีได้แล้วเราจะ